ควันออกห่วยๆ
กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาครับวันนี้ ลูกอีสานหากินในต่างแดนขอนำเสนอเมนู
ส้มตำ พริกปลาแห้ง หมูทอด ทอดตั๊กแตน
มันคืออดีต ผักกะบ่มีครับ มีต้นหอมผักชีนะครับ ธรรมดา
มะเขือ
มาครับ มามะเขือ มะระ มะระบ่ได้กินหรอกครับมื้อนี้
มันสุก
สุกแล้ว เฮ้ย มื้อนี้เสาร์ มาครับเด้อ อย่าลืมนะครับเด้อ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะครับเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป
โอเค
มา แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง ข้าวฮ้อน
มันกินข้าวเจ้า มันกินข้าวเหนียว
มื้อนี้ผมลูกอีสานนะครับ คนเดียวเลยนะ ไม่มีคนไทยแล้ว อื้อหือ พี่น้อง ทอดตั๊กแตนครับ
ก็อ่อน
ตำบักหุ่ง ครับ กับข้าววันมาครับมื้อนี้ ตำบักหุ่ง ทอดปลาตัวเอง ทอดตั๊กแตน ทอดหมูนะครับ แต่น้ำพริกปลาแห้งนี่ก็แซ่บน้อง พิเศษเลยครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำหนึ่ง
น่ะ
หอม หอมปลาแห้ง เขาห่าเลยเนาะ
เออ
กินกับโหระพาผักกับปลาแห้ง
เอาเหรอ
มะเขืออย่างบุเนี่ย
ไม่รู้มะเขืออะไร ไข่เต่าไหม
มะเขือได้
ตั๊กแตน
แซ่บครับ อินเทอร์เน็ตแซ่บพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา
แล้วข้าวเจ้าก็บ่ค่อยเข้ากันปานใดเดะเนาะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเจ้ามี
วันนี้กินอดีต หมูทอดโดนกะ เห็นปะ ยังเหนียวเลยนะ เย็นแล้ว
มันเป็นติดเอ็นไงอะ กระดูกอ่อน
หัวหอมเปรย์ครับ
ไม่บอก บ่มา
หมูเบิร์ดเหรอ โอ้ คือเบิร์ดนี่ปวดหัว กรอบดี มึง ตัวยังออดก็มี
คือแมงมันนี่บ่ กับอะไรก็อร่อย
นี่ต้องเป็นแกมหน่อย กับข้าวก็แซ่บอยู่ แต่กับแกล้มมันสุดยอดเลยแหละ
มื้ออื่นพ่อซ้ำอีกเทื่อนึง เราอุ่นอะ
จะอุ่นทำไม
อ๋อ ไม่กรอบเลย
ไม่กรอบไม่เป็นไร แล้วแต่เจ้า
พูดถึงว่า
อุ่นก็ได้ แต่เครื่องปรุงมันจะหายหมดเลย
มันจะไหม้อะ
คุยกับตำบักหุ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง
เข้ามา
แซ่บคือเก่า
กระดูกหมู ตัวยังใหญ่เนาะ มันเป็นตาเมาอะ
ฮะ
เป็นตาเมาบ่
บ่ได้กินเหล้าเลย กินตั๊กแตนซื่อ
อ๋อ
เอ้ย ไข่อยู่เนาะ โอ้แซ่บคัก
แซ่บกินหลายๆ ซิ
ฮะ
แซ่บกินหลายๆ เข่งแล้ว
เข่งแล้ว ตั๊กแตนกรอบห้าม กรอบทั้งกรอบทั้งมัน ทั้งแซ่บ ตัวใหญ่หลายก็บ่กล้ากิน
เป็นหยัง
ขี้หลาย
แม่นอยู่บ่
เดี๋ยวก็เบิ่งดีกว่า ตัวไหนยาวๆ เนาะ
มันบ่มันคือตั๊กแตนบ้านเฮาเนาะ
ฮะ
บ่มันคือตั๊กแตนบ้านเฮา
ยังไม่ไข่
เหรอ
ทำไข่ก้อน
ตอนไหนอะ
ฮะ
ตอนไหนล่ะ
เดือนหน้า 2 เดือนแล้ว มาหากระจับคู่
I love you.
สำลักเหรอ ตั๊กแตนนะ กินหลายนะ อยู่ได้แล้วบัดนี้ อร่อยมากเลยล่ะ
ไม่กินเหรอ
ชิมไปแล้วสองสามตัว เป็นอะไรส้มตำ เป็นส้มตำเนาะ ใส่พริกไม่กี่เม็ดนะเนี่ย แซ่บตั๊กแตน
กว่าสิได้มาเลยลำบากแฮงเลยตั๊กแตน ต้องเสี่ยงตกเหว
ฮะ อะไรนะ
ต้องเสี่ยงตกเหวอยู่
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ ไปหากินทีหลัง พอแล้ว ไม่ต้องไป
มันก็ไม่อันตรายขนาดนั้น แซ่บครับพี่น้อง
แม่บางทีเราไปอะ เราไม่รู้ไงว่าตรงไหนเป็นตรงไหนอะ
รู้ ก็เคยไป กลางวันก็ไป
อันตราย
ต้องไปหาปูเนาะ เอาละครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมคือเก่านะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป โอเค สำหรับวันนี้ ลูกอีสานหากินในต่างแดน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขี้มูก <laughs> ขี้มูก